บุญแล้วจังมา หรือวาสนาพา ไป ให้ Ow-Ti-Sabai-Jai ยูทูบเบอร์น้องใหม่ บุญแล้วจัง มา มายามใด กะบ่ลาบ่สาย ดอกโบราณว่า เอาที่สบายใจแล้วจังมา มายามใดก็อย่าได้ตี กัน สวัสดีครับพี่น้องมาเราพี่น้องที่จะไปรับช่วงกินท่านผู้ชม เมนูนำเสนอวันนี้นะคะท่านผู้ชม มาเก็บอย่างนี้พี่น้องมากินอย่างเฮ็ดเฮ็ดกินพี่น้องอย่าตีกัน ตีกันบ่สบายใจเมนูนำเสนอวันนี้นะคะท่านผู้ชม ย่างเสือท่านผู้ชมย่างเสือกับแจ่วขมนะพี่น้องเด้อ เอ้ยสุดยอดท่านผู้ชม สุดยอดอเมริกาท่านผู้ชมอเมริกาก็มีเสือนะคะท่านผู้ชม ฝรั่งเขากินฝรั่งเขากินไม่เป็นหรอกเสือเขาบอกว่ามันเหนียวนะพี่น้องเด้อ เอ้ยสู้จากของแสบบ่ ก็บ่มีแนวห้องดักแก้วขึ้นนะบ่ ขอบคุณ หลายๆที่ท่านเข้ามากดไลค์ ให้กับ Ow-Ti-Sabai-Jai มายังไดก็ขอบคุณ พี่น้อง โอ้ยหาจานสิห้องดักมึงนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวหาห้องกดท่านผู้ชม โอ้ยยูทูบเบอร์ ทุกยูทูบเบอร์แม่งเอาเวทีมาแล้วเทียท่านผู้ชม โอ้ยตีกันหักแขวได้ท่านผู้ชม โหว่าเหตุง่ายก็สิได้สีแตก จัดเวทีอยู่นี่เอ้ยยังสิล่ะพี่น้องมันบ่มีแอดมินมันกับพ่อปานนั้นดอก บ่มีโตซอยแล้วพี่น้องเด้อ ตัดต่ออยู่นี่แหละ ยกเครื่องก็อยู่นี่แหละอีหยังก็อยู่นี่พี่น้องเอ้ยผักเอา โซ่ท่านผู้ชมได้ไหม กูบ่เห็นมันแตกต่างนี่นะเอ้ย พูดนะ บางสาวก็ตกหางเอ้ยตกเวที ญาติกับท่านผู้ชมมันเห็ดเห็ดอย่างท่านผู้ชมมันมาปาดตาหนาใช่ไหมเนี่ย ย่างเสือท่านผู้ชมติดมัน โอ้ยซ้ำบริก็สิบ่โดด เวทีที่น้ำมันอ้าปาดถึงไทย ติดมันคักนะ แม่นแนวลูกแล้วเนาะกินอยากกินซ่าซอสหน้ากูว่า เออของแสบมันก็ย่างสิท่านผู้ชม <laughs> ย่างเสือนะพี่น้องย่างเสือพี่น้องเอออยากพา ทางใส่ก็ซื้อบริแดกดอก เอามาพี่น้อง แก้วขมนะพี่น้องแก้วขม ขมแบบ อืมน้ำตาลลดหวบเลยหนีเลยน้ำตาล <laughs> อืม บ่แล้ว โอ้ยแซ่บเนาะ อืมต้องใส่ของ อืม โอ้ย เขาก็ฮ้อนเจียวกับเผ็ด แซ่บไปเนาะ อืม เขาก็สิกินอ่าตอนอยู่บ่มีมันปานใด อันนั้นให้คนสวยซะ ลูกบ่ทันอ้วนปานใด <laughs> ลูกบ่ทันอ้วนปานใดท่านผู้ชม อืมบาดเนี่ย อันก็เป็นผู้ดีแต่ใส่เอ่อ ใส่ซ่อมมาเนี่ยมาเนี่ย อืมพูดไปน้องโอ้ยอย่าปาก กำลังพอหมังๆเลยท่านผู้ชมเนี่ย พอสำใดสำหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเนี่ย นี่แหละพี่น้องเขาเอิ่นว่าพอสำใดสำหนึ่ง ไม่สุกมากนะคะท่านผู้ชม ถ้าสุกมากมันจะแข็งเลยพี่น้องเด้อ โอ้ย โตนไว้ที่หุ่มซะเนี่ย กับแก้วขมพี่น้องมันเข้ากัน เสือเด้อพี่น้องเสือ หนึ่งสองสาม อืม อืม เขาก็อยู่ ก็อีกหลายๆจะเสียตัวเลย ว่าเรื่องมันก็สู้ติดมันมาได้เนาะ อืม เอา อืมกับตัง ปักพริกป่น ท่านผู้ชมเอามาฝากเมื่อไหร่บอก เผ็ดเผ็ด วิธีไม่ให้ข้าวติดมือนะคะท่านผู้ชมนะ บ่ติด โอ้ย ก็เผ็ดแต่พี่น้อง เขาต้องกินผักกับผักแล้วพี่น้องนะ เฮาว่าเฮาสิออกมา ข้างนอกก็ไม่ออกมาตัดข้างนอกดีกว่าเออท่านผู้ชม สิเหยอยาก <laughs> ปาดย่างปาดซ่าแล้วซ้ำๆหน้ากูเหยอยาก <laughs> เหยอยากก็หมายถึง ดูแล้วอ่ะ ไอ้ตัดยากอ่ะ ดูแล้วไม่อยากกินประมาณนั้นนะพี่น้องเหยอยากท่านผู้ชม ภาษาอีสานจะเรียกเหยอยากเห็นเราก็เหยอยากเศร้าสนั่งยากลายประมาณนั้นนะ <laughs> เออก็ตัดเนี่ยธรรมดาพี่น้อง เป็นยังคือพอตัดใส่เขียงมาโหลดมันมีเวลาพี่น้องตัดที่นี่ละ เนี่ย ถ้าเราตัดง่ายไปแต่งใส่จานเรียบร้อยเวลามากินมันสีมันมันสีบ่ตื่นเต้นทอทอนี่เด้อพี่น้องเด้อ สู้เรามาตัดกินทีละคำเนี่ยมันจะอร่อยกว่านะคะท่านผู้ชม อีหลีถ้าเราตัดมาแล้วเป็นกองกองเนี่ยมันมันจะไม่น่ากิน เพราะว่ามันจะจะได้มีช่วงพักเบรกไง พักเบรกเนี่ยช่วงที่ที่เราหั่นนี่แหละเป็นเป็นช่วงที่พักเบรกได้พี่น้องเด้อ ถ้าเราอ่าตัดมาแล้วหั่นมาแล้ว ก็หยิบใส่หยิบใส่มันก็มันก็ไม่ตื่นเต้นนะคะท่านผู้ชมมันก็ต้องมีช่วงที่อ่าหั่นช่วงพักเบรก ช่วงเคี้ยว อืม อืมครับติดมันแสบกว่าได้ปะเนาะ <laughs> ครับ จากที่บอกว่า ขอนแก่นสารคามร้อยเอ็ดบอเดอร์เบอร์บ้านไผ่แม่งพ้นนะ <laughs> มันแสบ <laughs> อยากจะบอกอยากจะบอกว่าร้อยเอ็ดสารคามบริบือบ้านไผ่แม่งพ้น <laughs> ปากซองโคราชกรุงเทพได้เวลา <laughs> แซ่บครับ <laughs> <laughs> คำใหม่หรอ เป็นไงแซ่บปะอุ้ยอยากจะบอกว่า ร้อยเอ็ดเอ่อสารคามบริวารบ้านไผ่เมี่ยงข้นกันหรือเปล่า <laughs> คำใหม่ แสดงว่าแซ่บแล้วพี่น้องก็ <laughs> เด็กดัก จำเก้ากระสับ บีง่วงของแท้พี่น้องร้อยเหรอ สละ เบ้ยสุดยอดไปน้อง มันเหนียวอีหลีสำหรับฝรั่งก็จะบ่กินหรอกโอ้โอ้คำเขาใหญ่ อืม ตอนเฮากินก็ แหลกบ่แหลกก็เลียๆดึด แหลกไม่แหลกก็กลืน อืม อันติดมันสิเพิ่นว่า บักพร้าวอ่อนมันน่ะมา <laughs> บักพร้าวอ่อนนี่ไม่อยู่น้ำโตหัวผู้ชม <laughs> อืมบักพร้าวอ่อนได้ไหมน้อง ก็จะเรียกบักพร้าวอ่อนไหมเหรอไม่รู้ มันอ่อนมันไม่ใช่มันแก่พี่น้อง มันอ่อนมันจะไม่มันมากอ่ะมันจะไม่เป็นไข่นะพี่น้องเด้อ <laughs> อืมอ๋อ ถ้าเราหมักไว้นานๆค้างคืนมันถึงจะแซ่บนะครับ อืม อืม อู้ เผ็ดพอแมงแต่ว่า เผ็ดอะไรมันก็ว่าแซ่บเนาะ พริกแต่มันต้องเผ็ดนุ่มๆมันถึงจะแซ่บ อืม อืม <laughs> มันตุ่มมั้งแม่ โอ้ยแก้วแม่ถึงใจครับว่ะ ทั้งกินทั้งหายไปหน่อย หรือเราจะกินเป็นตุ้มๆก็ได้พี่น้องนะ ลวกข้าวปุ้นมาใส่เราก็ตุ่ม กินเป็นเมี่ยงอ่ะ ส่วนมากสิบ่เห็นเฮากินหมูเด้อพี่น้องเนาะ เฮาบ่ชอบกินเพื่อน <laughs> ส่วนมากจะกินเนื้อ เนื้อหมูเป็นเนื้อสิบ่แซ่บ คือกับผู้หมักก็บ่หรอก แซ่บแต่หมูสามชั้น กับเอ่อซี่โครงหมู มองสิมันอ้วนๆน่ะ <laughs> โอเคเพื่อน เวลาเดินไปไกลแล้ว ตาย โอ้ นับจะว่า สุดยอดว่ะ เนื้อติดมัน มีดก็สำหรับมีดปาดสเต็กแล้วป่ะ อืม ต้องกินอาหาร อุ้ยออก ออกล้น พอกันคลิปหน้าเนาะ ว่าสิบ่เห็นวิดีโอกันกินฮอตท่านผู้ชมเนาะส่งปากส่งควายบอลคน <laughs> โอเคอะไรบ้าง